สนฉัตร ปลูก อยากเฮ็ดต้นคริสต์มาส ถ้าเบิ่งมันใหญ่บัดนี้อันนี้ปลูกได้ 4-5 ปีแล้วค่ะก็เลยว่ากินน้ำโอ้แซ่บอีหลีหมากอ่อนๆเพิ่นค่ะนอกจากจะกินดอกแล้วกินหมากได้พร้อม กินกับลาบนะคะกับป่นกับแจ่วไปนะคะ ก็จักหน่อยจริงๆแคนาปลูกง่ายนะคะปลูกนำคันแท่นาสิก็จะใหญ่เร็ว บัดนี้เพิ่นมาปลูกอยู่ใต้ต้นผักขี้เหล็กต้นสำสาก็เลย ต้องรอเวลาให้จักหน่อยจริงๆแคนาปลูกง่ายนะคะปลูกนำคันแท่นาสิก็จะใหญ่เร็ว บัดนี้เพิ่นมาปลูกอยู่ใต้ต้นผักขี้เหล็กต้นสำสาก็เลย ต้องรอเวลาให้ดอกนะคะช่วงนี้เพราะว่าอายุเพิ่นยังหน่อยอยู่ ปลูกไว้มันก็จะเป็นแบบ คือปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดเลยค่ะมันก็จะ ยอดอ่อนกินได้กับลาบกับก้อยยอดอ่อนๆเพิ่นหมากอ่อนก็กินได้ค่ะหมากอ่อนๆนะคะกินกับลาบเห็นไทย ยโสธรเพิ่นเอามากินก็เลยมากินน้ำโอ้แซ่บอีหลีหมากอ่อนๆเพิ่นค่ะนอกจากจะกินดอกแล้วกินหมากได้พร้อม กินกับลาบนะคะกับป่นกับแจ่วไปนะคะ ก็เลยมากินน้ำโอ้แซ่บอีหลีหมากอ่อนๆเพิ่นค่ะนอกจากจะกินดอกแล้วกินหมากได้พร้อม กินกับลาบนะคะกับป่นกับแจ่วไปนะคะ ก็เพิ่นใหญ่เนาะค่ะอันนี้กำลังงาม นี่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ ใบเพิ่นก็จะเป็น ยอดอ่อนเพิ่นก็กินได้กับลาบด้วยค่ะแย่งกันขึ้นไหมค่ะต้นใดใหญ่ก่อนก็จะขึ้นก่อน แคนาก็จะใหญ่สาจักหน่อยจริงๆแคนาปลูกง่ายนะคะปลูกนำคันแท่นาสิก็จะใหญ่เร็ว บัดนี้เพิ่นมาปลูกอยู่ใต้ต้นผักขี้เหล็กต้นสำสาก็เลย ต้องรอเวลาให้จ้า อันนี้ต้นหยังวะติ นี่ค่ะสน แย่งกันขึ้นไหมค่ะต้นใดใหญ่ก่อนก็จะขึ้นก่อนแคนาก็จะใหญ่สาจ้า อันนี้ต้นหยังวะติ นี่ค่ะสนเพิ่นใหญ่เนาะค่ะอันนี้กำลังงาม นี่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ ใบเพิ่นก็จะเป็น ยอดอ่อนเพิ่นก็กินได้กับลาบด้วยค่ะ ดอกนะคะช่วงนี้เพราะว่าอายุเพิ่นยังหน่อยอยู่ ปลูกไว้มันก็จะเป็นแบบ คือปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดเลยค่ะมันก็จะ เพิ่นใหญ่เนาะค่ะอันนี้กำลังงาม นี่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ ใบเพิ่นก็จะเป็น ยอดอ่อนเพิ่นก็กินได้กับลาบด้วยค่ะ ซื้อมาต้นละ15 บาท <laughs> คนมักเนาะ ดอกนะคะช่วงนี้เพราะว่าอายุเพิ่นยังหน่อยอยู่ ปลูกไว้มันก็จะเป็นแบบ คือปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดเลยค่ะมันก็จะ แซ่บดีค่ะ เพิ่นใหญ่เนาะค่ะอันนี้กำลังงาม นี่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ ใบเพิ่นก็จะเป็น ยอดอ่อนเพิ่นก็กินได้กับลาบด้วยค่ะ อันอยู่นำกันนี่ก็จะเป็นต้น แค่หน้าค่ะแค่หน้าก็กำลังสวยแค่หน้านะคะ นี่ก็แค่หน้า แย่งกันขึ้นเลยค่ะต้นใดใหญ่ก่อนก็จะขึ้นก่อนแค่หน้าก็จะใหญ่สาดเพิ่นใหญ่เนาะค่ะอันนี้กำลังงาม นี่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ ใบเพิ่นก็จะเป็น ยอดอ่อนเพิ่นก็กินได้กับลาบด้วยค่ะก็เลยมากินน้ำโอ้แซ่บอีหลีหมากอ่อนๆเพิ่นค่ะนอกจากจะกินดอกแล้วกินหมากได้พร้อม กินกับลาบนะคะกับปุนกับแก้วไปนะคะ กับเพิ่นใหญ่เนาะค่ะอันนี้กำลังงาม นี่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ ใบเพิ่นก็จะเป็น ยอดอ่อนเพิ่นก็กินได้กับลาบด้วยค่ะแย่งกันขึ้นเลยค่ะต้นใดใหญ่ก่อนก็จะขึ้นก่อนแค่หน้าก็จะใหญ่สาดแค่ต้นแค่หน้าจะไปอยู่ในเมืองเบิดเพราะว่าคนในเมืองจะนิยมปลูก <laughs> ต้นแค่หน้าไว้น้ำบ้านเนาะค่ะ อยู่ทงหน้านี่ปลูกไว้ประมาณ สูงแล้วค่ะสูงแล้วสูงแล้วนะคะเพิ่นใหญ่เนาะค่ะอันนี้กำลังงาม นี่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ ใบเพิ่นก็จะเป็น ยอดอ่อนเพิ่นก็กินได้กับลาบด้วยค่ะจักหน่อยจริงๆแค่หน้าปลูกง่ายนะคะปลูกน้ำคันแท่หน้าสิก็จะใหญ่เร็ว บัดนี้เพิ่นมาปลูกอยู่ใต้ต้นผักขี้เหล็กต้นสำสากันเลย ต้องรอเวลาให้ แค่หน้า ดอกนะคะช่วงนี้เพราะว่าอายุเพิ่นยังหน่อยอยู่ ปลูกไว้มันก็จะเป็นแบบ คือปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดเลยค่ะมันก็จะ ผลใหญ่เนาะค่ะอันนี้กำลังงาม นี่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ ใบเพิ่นก็จะเป็น ยอดอ่อนเพิ่นก็กินได้กับลาบด้วยค่ะ อันอยู่นำกันนี่ก็จะเป็นต้น แค่หน้าค่ะแค่หน้าก็กำลังสวยแค่หน้านะคะ นี่ก็แค่หน้า จ้า อันนี้ต้นหยางวะติ นี่ค่ะสน ยอดอ่อนกินได้กับลาบกับก้อยยอดอ่อนๆเพิ่นหมากอ่อนก็กินได้ค่ะหมาก อ่อนๆนะคะกินกับลาบเห็นไทย ยโสธรเพิ่นเอามากินเล็กน้อยจริงๆแค่หน้าปลูกง่ายนะคะปลูกน้ำคันแท่หน้าสิก็จะใหญ่เร็ว บัดนี้เพิ่นมาปลูกอยู่ใต้ต้นผักขี้เหล็กต้นสำสากันเลย ต้องรอเวลา 5-6 ต้นค่ะหลายอยู่ค่ะจะมีต้นหนึ่งเพิ่นสูงริบหลิ่วเลยก็บ่ได้เลยบ่ได้ทายต้นนี้จะประมาณ 2-3 ปีค่ะพอดี จะยังพอได้เลยมากินน้ำโอ้แซ่บอีหลีหมากอ่อนๆเพิ่นค่ะนอกจากจะกินดอกแล้วกินหมากได้พร้อม กินกับลาบนะคะกับปุนกับแก้วไปนะคะ ก็แย่งกันขึ้นเลยค่ะต้นใดใหญ่ก่อนก็จะขึ้นก่อนแค่หน้าก็จะใหญ่สัตว์ สนฉัตร ปลูก อยากเฮ็ดต้นคริสต์มาส เบิ่งมันใหญ่บัดนี้อันนี้ปลูกได้ 4-5 ปีแล้วค่ะก็เลยมากินน้ำโอ้แซ่บอีหลีหมากอ่อนๆเพิ่นค่ะนอกจากจะกินดอกแล้วกินหมากได้พร้อม กินกับลาบนะคะกับป่นกับแจ่วไปนะคะ สูงแล้วค่ะสูงแล้วสูงแล้วนะคะ สนฉัตร ปลูก อยากเฮ็ดต้นคริสต์มาส เบิ่งมันใหญ่บัดนี้อันนี้ปลูกได้ 4-5 ปีแล้วค่ะ สนฉัตร ปลูก อยากเฮ็ดต้นคริสต์มาส เบิ่งมันใหญ่บัดนี้อันนี้ปลูกได้ 4-5 ปีแล้วค่ะ5-6 ต้นค่ะหลายอยู่ค่ะจะมีต้นหนึ่งเพิ่นสูงริบหลิ่วเลยก็บ่ได้เลยบ่ได้ทายต้นนี้จะประมาณ 2-3 ปีค่ะพอดี จะยังพอได้ ยอดอ่อนกินได้กับลาบกับก้อยยอดอ่อนๆเพิ่นหมากอ่อนก็กินได้ค่ะหมากอ่อนๆนะคะกินกับลาบเห็นไทย ยโสธรเพิ่นเอามากิน สนฉัตร ปลูก อยากเฮ็ดต้นคริสต์มาส เบิ่งมันใหญ่บัดนี้อันนี้ปลูกได้ 4-5 ปีแล้วค่ะ ยอดอ่อนกินได้กับลาบกับก้อยยอดอ่อนๆเพิ่นหมากอ่อนก็กินได้ค่ะหมากอ่อนๆนะคะกินกับลาบเห็นไทย ยโสธรเพิ่นเอามากิน สูงแล้วค่ะสูงแล้วสูงแล้วนะคะจักหน่อยจริงๆแค่หน้าปลูกง่ายนะคะปลูกน้ำคันแท่หน้าสิก็จะใหญ่เร็ว บัดนี้เพิ่นมาปลูกอยู่ใต้ต้นผักขี้เหล็กต้นสำสากันเลย ต้องรอเวลาให้แย่งกันขึ้นนะคะต้นใดใหญ่ก่อนก็จะขึ้นก่อน แค่หน้าก็จะใหญ่สาดดอกนะคะช่วงนี้เพราะว่าอายุเพิ่นยังหน่อยอยู่ ปลูกไว้มันก็จะเป็นแบบ คือปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดเลยค่ะมันก็จะ ซื้อมาต้นละ15 บาท <laughs> คนมักเนาะ เลยมากินน้ำโอ้แซ่บอีหลีหมากอ่อนๆเพิ่นค่ะนอกจากจะกินดอกแล้วกินหมากได้พร้อม กินกับลาบนะคะกับป่นกับแจ่วไปนะคะ อยากแค่ต้นแค่หน้าจะไปอยู่ในเมืองเบิดเพราะว่าคนในเมืองจะนิยมปลูก <laughs> ต้นแค่หน้าไว้น้ำบ้านเนาะค่ะ อยู่ทงหน้านี่ปลูกไว้ประมาณ ยอดอ่อนกินได้กับลาบกับก้อยยอดอ่อนๆเพิ่นหมากอ่อนก็กินได้ค่ะหมากอ่อนๆนะคะกินกับลาบเห็นไทย ยโสธรเพิ่นเอามากิน ยอดอ่อนกินได้กับลาบกับก้อยยอดอ่อนๆเพิ่นหมากอ่อนก็กินได้ค่ะหมากอ่อนๆนะคะกินกับลาบเห็นไทย ยโสธรเพิ่นเอามากินได้แค่ต้นแค่หน้าจะไปอยู่ในเมืองเบิดเพราะว่าคนในเมืองจะนิยมปลูก <laughs> ต้นแค่หน้าไว้น้ำบ้านเนาะค่ะ อยู่ทงหน้านี่ปลูกไว้ประมาณ ยอดอ่อนกินได้กับลาบกับก้อยยอดอ่อนๆเพิ่นหมากอ่อนก็กินได้ค่ะหมากอ่อนๆนะคะกินกับลาบเห็นไทย ยโสธรเพิ่นเอามากินก็แซ่บดีค่ะ ก็เลยมากินน้ำโอ้แซ่บอีหลีหมากอ่อนๆเพิ่นค่ะ นอกจากจะกินดอกแล้วกินหมากได้พร้อม กินกับลาบนะคะ กับป่นกับแจ่วไปนะคะ ก็จ้า อันนี้ต้นหยังวะติ นี่ค่ะสน ยอดอ่อนกินได้กับลาบกับก้อยยอดอ่อนๆเพิ่นหมากอ่อนก็กินได้ค่ะหมากอ่อนๆนะคะกินกับลาบเห็นไทย ยโสธรเพิ่นเอามากิน ซื้อมาต้นละ15 บาท <laughs> คนมักเนาะ แค่นาค่ะ อันนี้ต้นแคนาค่ะ เป็นต้นไม้ต้นต่อไปที่อยากจะแนะนำ ต้นแคนาแต่ก่อนเนี่ย จะปลูกอยู่ทงนาเด้อค่ะหลาย แต่เดี๋ยวนี้ ยอดอ่อนกินได้กับลาบกับก้อยยอดอ่อนๆเพิ่นหมากอ่อนก็กินได้ค่ะหมากอ่อนๆนะคะกินกับลาบ